งานเดอะดวงแม่งเจ๋งว่ะ สวัสดีนะสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่สวิกเก็ตนะฮะ วันนี้เราจะมาวาดรูปสไตล์เดอะดวงนะฮะจากที่เรา เคยเราดูนิทานสอนใจแล้วก็ดูหนังสือการ์ตูนของเขาเนาะเรา จะเห็นได้ว่าลายเส้นเดอะดวงไม่ เจ๋งว่ะแล้วก็เลยอยากลองวาดดูว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองดูตัวอย่างก่อนนะว่างานเดอะดวงมันเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวเปิดดู let's go นี่ฮะก็จะเป็นตัวอย่างงานเดอะดวงนะฮะ ซูมให้ดู เนี่ย เราจะเห็นว่างานของเขาเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์แล้วมันดูมันไม่ใช่การ์ตูนเด็ก มันจะเป็นการ์ตูนออกแนวแบบเด็กโตไปแล้วประมาณนั้นแล้วก็พูดถึงลายเส้น ของเขาเนี่ยมันจะดูเนี่ย คดคดงองออย่างเงี้ยสังเกตปะ คดคดงองอเหมือนจะเบี้ยวๆเหมือนจะไม่ตรงเหมือนจะยุ่งยุ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้ความเบี้ยวๆไม่ตรงยุ่งยุ่งนี่แหละมันออกมาเป็นสไตล์เดอะดวงซึ่งมัน สุดติ่ง ซึ่งมันแบบพี่ชอบว่ะแล้วชอบว่ะชอบชอบชอบ ต่อก็จะเป็นประมาณนี้สไตล์เดอะดวงฮะ เดี๋ยวให้ดูภาพต่อไปกัน เนี่ย เห็นไหมมันเป็นอันนี้เป็นภาพร่างของเขาเขาสเก็ตเล่นๆมั้งไม่รู้ของเขาว่าเล่นหรือไม่เล่นอะไรหรือเปล่า ไม่รู้เอาเป็นว่าเนี่ยให้ดูว่าลายเส้นของเขาเนี่ย มันจะเป็นยุ่งๆแบบเนี้ยเข้าใจป่ะเข้าใจวัยรุ่นป่ะพี่เข้าใจป่ะ ต้องจัดก็เลยแบบมาเรามาจัดกันเลยมาโอเคไป let's go ขั้นแรกผมคิดว่าผมจะวาดเป็นโจรคนหนึ่งยืนอยู่ แล้วก็ทำฉากเป็นตึกแถวนะฮะทำฉากตึกแถวในเมืองแล้วก็ จะมีตำรวจอยู่ข้างหลัง ซึ่งก่อนหน้านี้เหมือนที่ผมร่างไปเห็นไหมว่ามันมีคนคนหนึ่งที่นั่งอยู่ ที่แรกผมจะทำเป็นแบบคู่หูนรกอะไรเงี้ยแต่ว่า เหมือนว่า ถ้าจะว่าคู่หูสองคนเนี่ยภาพมันไม่สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ยังไงคือมันเล่าเรื่องราวไม่สมบูรณ์ เราก็เลยเปลี่ยนเป็นมีเลือดเข้ามาแทนไอ้คนที่นั่งอยู่ภาพก็สมบูรณ์ขึ้นเราก็จะเล่าเรื่องราวว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราก็ว่า มันทำหน้าแบบ ยังไงวะ <laughs> อย่างเงี้ยอยู่ซึ่งแบบ โคตรหาเรื่องอะหน้าตาแม่งโคตรหาเรื่องอะแล้วแบบหน้าตามันแบบไม่กลัว อะไรทั้งสิ้นใน in the world นี้ <laughs> แล้วก็วาดแบบเนี้ยไปหนึ่งตัวที่แรกจะทำภาพกว้างแหละก็เลยแบบไม่ดีดีกว่าทำภาพแบบแคบๆลงมาเป็นแนวตั้ง มันจะภาพมันจะแคบลงจุดสนใจมันจะอยู่ที่จุดจุดเดียวนะ ภาพมันจะได้แบบ คนดูจะได้ไม่แบบ หลงผิดว่าตรงไหนคือจุดเด่นตรงไหนคือตรงเล่าเรื่องของภาพอะไรเงี้ย โอเคต่อไปผมก็วาดตึกแถวนะฮะซึ่งงานเดอะดวงเนี่ยที่เราดู ที่ส่วนตัวเราดูนะ ส่วนมากก็จะมีพวกตึกแถวพวกสายไฟพวกอะไรพวกนี้คืองานของเดอะดวงจะเป็นเอกลักษณ์ตรงนี้ด้วยเป็นฉากที่ ค่อนข้างสวยเลย แล้วก็ เราก็จะวาดมีตำรวจข้างหลัง อ่ะทีนี้เราจะมาเล่าถึงเรื่องราวของภาพแล้ว อ่ะ ภาพนี้คือเราจะวาดไอ้หมอเนี่ยคือมันยืนอยู่แล้วเราดูหน้าตามันว่าหน้าตามันเป็นยังไงคือแม่ง ไม่กลัวเหี้ยอะไรเลยคือแบบ เห็นไหมเราจะสังเกตว่าตำรวจเนี่ยอยู่ข้างหลังแม่งถือปืนแบบ นี่คือแบบหยุดนะแบบตำรวจจะมาจับแล้วอ่ะแต่ดูหน้าตามันแบบมันไม่สะทกสะท้านอ่ะแล้วมันมีกองเลือดนะ อ่ะผมพยายามปล่อยให้คนดูจินตนาการว่า เลือดเนี่ยมันเกิดจากอะไร เลือดเนี่ยมันเป็นเลือดใคร อะไรเงี้ยเราอาจจะมองเป็นว่าผู้หญิงก็ได้มันฆ่าผู้หญิงฆ่าข่มขืน ฆ่าผู้หญิงหรือว่าฆ่าคู่อริด้วยกันหรือว่าฆ่าตำรวจก็เป็นไปได้ มันไม่รู้เพราะว่าเราไม่เห็นศพใช่ไหม แล้ว ไอ้หมอเนี่ย ผมจะสื่อให้ทุกคนรู้ว่าไอ้หมอเนี่ยมันไม่ธรรมดา เพราะว่า ขนาดตำรวจมาแบบจะจับมันแล้วแบบดูหน้าตามันดิ มันแบบไม่กลัวอะไรเลยแบบมันพร้อมที่จะสู้ตำรวจต่อมันพร้อมที่จะฆ่ารายต่อไปอะไรเงี้ย โหดไหมโหดไหม โหดนะฮะ อ่ะประมาณนี้นะฮะเราก็วาดเป็นออกมาจะประมาณนี้ อ่ะนี่ก็คือการ วาดรูปให้เถื่อนแบบดวงนะฮะก็สำหรับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฮะอย่าลืม Subscribe กันด้วยแล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะเพราะว่า เราทำมันเหนื่อยเนาะ รู้ไหมว่ามันเหนื่อยเนี่ย <laughs> ไม่ดราม่าไม่ดราม่า ก็ชอบก็กดไลค์นะฮะแล้วก็กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะฮะแล้วก็ กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะโอเคบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ